ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ และสื่อมวลชนคนสำคัญของเราครับ ต้อนรับทุกท่านที่มาหลบร้อนหลบแดดซัมเมอร์ของประเทศไทยของเราซึ่งไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ มาพึ่งความเย็นๆสบายๆอยู่ที่ ยู วี View ของเราแห่งนี้เมืองของ Uniqlo ครับ กับงานของเราและนี่คืองาน UNIQLO UV Protection สบายทุกที่กัน ยู วี ทุกวัน ผมอาร์ม กรกันต์ครับวันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับ พาทุกท่านมาพบกับความเย็นสบาย และก็ป้องกันผิวของคุณ จากแสงแดดแล้วก็รังสี ยู วี นะครับที่มาทำร้ายผิวของเราได้ทุกที่เลยจริง ๆ นะครับ เริ่มต้นแอบถามอย่างนี้ดีกว่าครับพี่ๆสื่อมวลชนทั้งแขกผู้มีเกียรติครับ ถ้าเราอยู่ในที่กลางแจ้ง คิดว่ารังสี ยู วี ทำร้ายผิวของเราได้ไหมครับ ทำร้ายได้ไหมครับ ได้แน่นอนนะฮะอันนี้ตรงๆเลยงั้นถามต่อครับ และถ้าเกิดว่าเราอยู่ในที่ร่มล่ะ หลบแดดมาอยู่ในสถานที่ทำงานอย่างซ้ายมือของทุกท่านนะครับ อยู่ในออฟฟิศแบบนี้ อยู่ในร้านคาเฟ่ หรือแม้แต่อยู่ในร่มเงาของ bus station bus stop ด้านหลังของเรา คิดว่าผิวของท่านได้รับการปกป้องจากรังสี ยู วี หรือยังครับ หลายท่านเริ่มไม่มั่นใจ มีพยักหน้าบ้าง บางท่านแบบเหมือนจะคอเคล็ดสักช่วงหนึ่งนะฮะ ไม่มั่นใจนะครับ ผมเฉลยเลยดีกว่าครับ ต่อให้เราอยู่ในที่ร่มเงาก็ตามนะครับ แต่ว่าผิวของเรายังโดนรังสี ยู วี เข้ามาทำร้ายได้เช่นเดียวกันนะฮะ ไม่ว่าจะมาจากหน้าต่างซึ่งแดดมันเล็ดลอดเข้ามาได้ครับ หรือแม้กระทั่งจากแสงไฟต่างๆนะครับ ก็สามารถทำร้ายผิวของเราได้เช่นกัน นี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้ยูนิโคลของเราไม่หยุดพัฒนาไอเทม และก็เทคโนโลยีเจ๋งๆนะครับที่จะมามอบให้กับทุกคนที่สวมใส่ไอเทมของยูนิโคลครับ ความพิเศษเดี๋ยวจะพูดนะครับว่าเจ๋งขนาดไหน ยูหมัดขนาดไหน แต่ผมพูดเลยครับ เจอเจอกันแบบนี้ต้องว้าวแน่นอนนะครับ พูดถึงความพิเศษแบบนี้นะครับ เราจะบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ไอเทมต่างๆของยูนิโคลนะครับ นอกจากจะปกป้องผิวของคุณนะฮะไม่ให้โดนรังสี ยู วี แล้วต้องบอก